ผู้ชม เฮ้ยมีผีมาในรายการด้วย
อุ้ย
จริงๆ
<laughs> คุณปุ้ยฮะ ดูแล้วเนี่ย ด้านบนเหมือนแม่มด ด้านล่างเหมือนพนักงานทำความสะอาดไงงั้นเลย
ไม่ใช่ข้าคือแม่มด กัมมาลาเอียสีชาชา ข้าคือแม่มดที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในปราสาทแต่ข้าอยู่ในห้องน้ำสุดหลอนที่จังหวัดพิษณุโลกเดี๋ยวข้าพาไปดูนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเช้านี้กับบีกัมมาลาวันนี้จะพาไปดูห้องน้ำสุดหลอนต้อนรับวันฮาโลวีนที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะเขามีการจัดห้องน้ำผู้ไปใช้บริการเนี่ยเฮ้ยหลอนกันสุดๆไปเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศสุดหลอนที่เกิดขึ้นนะคะเรียกว่าหลอนตั้งแต่ด้านหน้าทางเข้าห้องน้ำแล้วค่ะมีเป็นอย่างนี้ค่ะ ผ้าห่อศพเปื้อนเลือดทำเหมือนห่อศพคนตายนะคะนอกจากนี้ด้านหน้ายังมีแนวหลุมฝังศพมีป้ายหลุมศพแล้วก็มือสีดำโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำกันบ้างค่ะคุณผู้ชมด้านในห้องน้ำโอ้โหตกแต่งแบบนี้อาจจะมีสวยงามนิดหน่อยแต่คุณผู้ชมเห็นนี่ไหมคะนี่ค่ะผ้าห่อศพเปื้อนเลือดถูกจับมัดนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็มีพวงมาลัยแล้วก็ดอกไม้ติดไว้ด้วยตกแต่งด้วยแสงไฟสีส้มแบบนี้ดูสิมีรอยมือเปื้อนเลือดไปแปะอยู่ตรงกระจกด้วยนะคะคือดูเผินๆเนี่ยเหมือนศพคนตายเลยนะแต่จริงๆแล้วมันคือขวดน้ำพลาสติกค่ะที่มีการนำผ้าขาวมาห่อไว้ให้เหมือนศพนั่นเองนะคะบริเวณกระจกในห้องน้ำยังมีคราบสีแดงคล้ายกับคราบเลือดอีกต่างหากมีตุ๊กแกพลาสติกติดไว้ตามจุดต่างๆนี่เรียกว่าทุ่มทุนสร้างกันจริงๆนะคะห้องน้ำนี้อยู่ที่ไหนห้องน้ำสุดหลอนตั้งอยู่ภายในปั๊มน้ำมันบางจากสาขาลานท่าข้าวตำบลท่าทองอำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะซึ่งอยู่บริเวณถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดพิษณุโลกนครสวรรค์ขาเข้านะคะอยู่ห่างจากตัวเมืองพิษณุโลกประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรไอเดียจัดมุมฮาโลวีนบริเวณห้องน้ำแบบนี้นะคะเป็นของเจ้าหน้าที่การตลาดปั๊มน้ำมันบางจากนางสาวปดิว
ดิ้งให้มัน
ปดิวรัตดาเทียนปัญญาหรือว่าคุณปลื้มนั่นเองนี่คุณปลื้มสาวท่านนี้เลยนะคะเป็นเจ้าหน้าที่การตลาดปั๊มน้ำมันบางจากสาขาลานท่าข้าวค่ะบอกว่าปั๊มนี้เนี่ยเพิ่งเปิดบริการก็เลยอยากจะจัดมุมห้องน้ำให้เข้ากับเทศกาลฮาโลวีนที่จะมาถึงใน สี่ถึงห้า วันนี้นะคะโดยในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งถึง สองทุ่มก็จะให้พนักงานปั๊มหนึ่งคนค่ะแต่งตัวเป็นผียืนบริเวณข้างหน้าทางรถเข้าด้วยนะคะแล้วก็จะให้เดินรอบปั๊มเพื่อสร้างบรรยากาศความน่ากลัวอีกด้วยค่ะ
จริงๆ อยากเน้นคอนเซปต์ให้สมจริงที่สุดนะคะในวันฮาโลวีนแล้วเรามองว่าปั๊มในพิษณุโลกเนี่ยยังไม่มีที่ไหนเคยทำมาเลยค่ะ
อือฮึ
แล้วด้วยความที่ปั๊มเราเพิ่งเปิดใหม่
ครับ
อยากสร้าง branding ให้มันแบบมีความรู้จักมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมองว่าใช้สถานที่ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ให้แบบสร้างความรับรู้
อือฮึ อืม
เราคาดหวังกับการเช็คอินนะคะมาให้ผู้คนมาถ่ายรูปมาสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้เป็นที่จดจำแล้วค่ะคุณปดิวรัดาขาช่วงนี้มีผู้มาใช้บริการชื่นชอบมากนะคะสำหรับมุมสยองขวัญมาถ่ายภาพเช็คอินกันบ้างแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศตื่นเต้นน่ากลัวแบบนี้ก็สามารถที่จะมาเช็คอินกันได้นะคะ <laughs> ถึงข้าจะเป็นแม่มดที่อาจจะดูน่ากลัวสุดสะพรึงกลัวแต่ว่าข้าก็อยากจะเสกคาถาให้กับทุกท่านในวันนี้ ขอให้วัสุเดย์เบควาสุกาช่วยก่อน
ขอคำแปลด้วยครับ
ขอให้วันศุกร์นี้มีความสุขกันทุกท่านนะคะ
อ๋อแปลใหม่สิคะ
ขอให้วะอะไรนะคะ จะพูดไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะว่าแต่พี่ปุ้ยอยากจะมีชื่อแม่มดกับเขาบ้างไหมคะ
ตั้งให้หน่อยสิ
เออ
อ่ารสราแล้วกันค่ะอ่า
รสรา
พี่พัทราคงไม่เหมาะนะคะพี่พัทรา
พี่พัฒนาดูเป็นสาวนะ
ดูเป็นผู้หญิงไปหน่อยนะคะพี่พัดดีอยู่แล้วค่ะเอาละค่ะส่วนตอนนี้ดิฉันรู้สึกว่าตรงนั้นจะมีฝุ่นนะคะขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไปทำงานทำงาน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ